ท็อปอีสาน PRODUCTION ครับ กดติดตามมาด้วยนะครับท็อปอีสาน PRODUCTION ครับ
ครับ
ดูกันจบดูให้ดูให้จบนะคลิปนี้ ดูจบแล้วก็ไปดูคลิปไอซ์สารวัตรต่อโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เพลงเพลงอะไรนะพี่ดอนนะ
บ้านลุงพล
ผู้รักหน้าบ้าน
นี่คือถ่าย เอ็ม วี นะครับ
ถามตัวเอง ถามตัวคนนั้นถามกล้องทำไมถามตัวทำไม
ถามพี่ดอน
เพลงอะไรนะครับเพลงอะไรนะ
พบรักที่หน้าบ้านลุงพลถามนักร้องเลย
พบรักที่หน้าบ้านลุงพล
ใหญ่ครับลูกพี่ผมดังใหญ่แล้วนะ
ดังใหญ่แล้ว
พี่ดอนนะถ่าย เอ็ม วี นะ
ไม่ไม่ไม่
พบรักที่หน้าบ้านลุงพล
ซิงเกิลแรกครับซิงเกิลแรกของพี่ดอน
ฝากด้วยเลยบอกเลย
ชื่อเพลงอะไรพี่ดอน
อ้าวฝากฝากพี่ดอน
ที่บ้านลุงพลไง
พบรักกับใคร
ก็ไม่รู้ว่าสาวเสื้อขาว
เสื้อขาวใช่ไหม
ไม่รู้ใครเสื้อขาววานนี้ก็พบพบก็รักหมดแหละ
โอ้โห
เสื้อขาวมา
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ซิงเกิลแรกของพี่ดอนนะครับอิมพอตซิเบิ้ล
ครับ
พบรักที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ
ของพี่หอมด้วยครับผม
เชียร์ด้วยนะครับ
ด้วยทุกช่องนะครับผม
ค่ายค่ายเพลงไหนครับค่ายเพลงไหน
เร็วนี้นะครับ
เกอร์
แท็กเกอร์ออดิโอนะครับ
เทคเกอร์ออดิโอนะครับ
ของย่าวหมู่บ้านก็ติดตาม
อ๋อที่มาเมื่อวาน
ยาวเมื่อวานนะครับแท็กเกอร์เลยอาออดิโอเรื่องนี้แหละ
แท็กเกอร์ออดิโอนะครับ
ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ ยูทูบ นะครับ
โอ้เป็นอ่า
ติดตามด้วยนะครับ
เป็นนักร้องค่ายเพลงแท็กเกอร์แล้วไปแล้วนะครับพี่ดอนนะครับ
ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ดังพี่ดัง
ดังดัง
ดังแน่นอนนะฮะ
เอาโปรโมท
เปิดแห้งแห้งเปิดแห้ง
เอารีบรีบเดี๋ยวเดี๋ยวขอไล่เส้น
ไล่ไล่ดาล่าวันนี้
เพลงสุดท้ายเรามาทำให้นี่
หล่อมากนะครับพี่ดอนนะฮะ
ยกยกเผาลงลิขสิทธิ์นะครับเด้อทำเทคเกอร์ได้อยู่
ให้ได้ลงยอยูทูบซะก่อนบอ
ผมโดนแบนหมดเลย
ให้เลย
ให้เลยโอ้สุดยอด
เลย
ครับเนาะ
สุดยอดนะครับ
แท็กเกอร์ออดิโอ ให้เลย
พี่ดอนขอเสียงหน่อยครับพี่ดอน
แจ้งลิขสิทธิ์ตายเลย
ขอเสียงหน่อย
ฮะ
สวัสดีครับหน่อย
ดีครับผม
นะพี่ดอนครับหล่อมากเลยนะครับเป็นนักร้องไปแล้วนะครับ
ครับผมโอ้
ตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวครับขอตัวก่อนนะ
โอ้ยคือเพลงมุกดาหารบ้านเฮาของไผ่พงศธร
เดี๋ยวเมื่อวาน เอ่อมาจากที่ไหนครับ
ผมโจรย้อนโอ้ยที่แรกกับเพลงพี่ครับตั้ง
มาจากที่ไหนครับ อ๋อขอนแก่น
สำนักงานจังหวัดไห้
มีมีคนในคอมเมนต์เขาถามอยู่ว่ามาจากที่ไหนผมก็ลืมบอก
วันละสามเดือนว่าแจ้งลิขสิทธิ์ไว้ออกแดงเลยผมไปเลย
จากขอนแก่นอ่าชื่อแท็ก
แท็กเกอร์ออดิโอ
ติดแบนสาม
แท็กเกอร์
กลอง
เดือน
เรโอ
ยาว
ย้อน
กองยาว
พินนิรนาม
มุกดาหารบ้านเฮา
ที่มาที่น้องน้องเขามาเต้นใช่ไหม
ใช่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 เพลง
อืมครับ
อ๋อนี่เองมาจากที่นี่โอเค
Hacker Audio นะครับ
เมื่อวานนี้ก็มาร้องให้ฟังอยู่เนี่ย
ครับผม
มวนมวนครับมวน
สนุกครับสนุกเมื่อวาน ก็เป็นอ่ากองอ่าทีมกองยาวเมื่อวานนะครับผม แฮกเกอร์เรดิโอครับผม น้องๆเต้นน่ารักมากเลย แล้วก็มีเพลงด้วย ขอบคุณนะครับที่ติดตาม
ก็เมื่อกี้ก็เป็นอ่าอ่าจากค่ายเพลงนะครับหรือช่อง YouTube นะครับผม Hacker Audio นะครับที่มาถ่าย เอ็ม วี ประกอบเพลงนะครับของพี่ดอนธนกฤษ Impossible ของเรานะครับ เพื่อจะ อ่าร้องเพลงที่ หน้าบ้านลุงพลเนาะเป็นบทเพลงหนึ่งที่อ่าทาง ช่อง YouTube ของ Taker Audio แต่งให้นะครับ คือเพลงพบรักที่บ้านลุงพลนะครับ ยังไงก็รอติดตามชมฉบับจริงเนาะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ